เมถุนอืม
ถุนอ่า ชาวราศีราศีเมถุนนะคะ เดือนนี้คุณได้ไพ่สงบนิ่ง
ครับ โอ้
อ่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้เน้นเรื่องของการปฏิบัติธรรม
โอ
ถือศีล
้ธรรมะธรรมโม
ใช่เพราะฉะนั้นใช่ค่ะเดือนนี้ชาวสำหรับชาวราศีเมถุนก็จะเน้นในเรื่องของการ
เมถุน
ทำความดีคุณงามความดีการปฏิบัติดีการปฏิบัติชอบหรือมองอีกนัยยะหนึ่งคุณก็จะอยู่กับตำราอยู่กับความรู้พยายามไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครพยายามมองโลกในมุมของที่จะเขาเรียกว่ามุมสงบมากกว่านะสำหรับชาวราศีเมถุน
อืม โอ้ครับผม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเดือนนี้ชาวราศีเมถุนถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่อาจจะเน้นในเรื่องของการหลักของวิชาการ
อืม
อาจจะเน้นในเรื่องของการดึงเอาความรู้เก่าๆที่ร่ำเรียนมาเนี่ย
อืม
มาให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญเดือนนี้คุณจะนิ่งกับการทำงานคำว่านิ่งเนี่ยหมายถึงอยู่เขาเรียกว่าทำงานอย่างมีสติ
อืม อืม
รอบคอบรัดกุมกันในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ที่สำคัญคุณก็มีโอกาสที่จะได้ทำงานไปด้วยได้ปฏิบัติ
อืม
เขาเรียกว่าไงนะ
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมไปด้วยเน้นเรื่องของความถูกต้องไม่วอกแวกอ่าจะเขาเรียกว่าตั้งใจทำงานแบบไม่วอกแวกสำหรับชาวราศีเมถุนนะ
อืม อืม อ่า เออแต่ถ้าอีกมุมหนึ่งราศีเมถุนนี่ก็มีโชคดีเหมือนที่อาจารย์นิชนันพูดก็คือเรื่องการศึกษา
อ่า ใช่
การเรียนการสอบ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเนาะ
ใช่
ก็มีโอกาสสอบติดสอบได้
ใช่
อะไรเงี้ยนะ
ก็เน้นเรื่องความรู้วิชาการเกิดขึ้นก็จะมีข่าวดีสำหรับคนที่จะสอบเรียนต่อหรือพยายามจะเขาเรียกว่าพัฒนาตนเองในเรื่องของทางด้านการศึกษา
อืม ครับ
ค่อนข้างจะดีนะ
สายราชการอะไรเงี้ยเนาะอ๋อก็เป็นไปได้นะครับ
ถูกต้องอ่าอันนี้เมถุนก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเดือนนี้จะจะโฟกัส
อืม
เพ่งเล็งเป็นพิเศษนะ
ความรู้
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็ไม่ได้มีปัญหาค่ะก็ถือว่านิ่งๆเรียบๆเพราะว่าเดือนนี้ไม่ได้ไม่ได้วางแผนอยากจะได้อะไรมากมายที่จะเป็นการโฟกัสทำให้ตนเองต้องเสียทรัพย์นะ
อืม อืม
สำหรับชาวราศีเมถุนก็จะเน้นในเรื่องของการใช้เงินเกี่ยวกับการทำบุญสุนทานอยู่แบบสงบเงียบเรียบร้อย
อืม
กินเขาเรียกว่าอยู่แบบพอเพียงใช้ชีวิตแบบสมถะ
อืม อืม
เรียบง่ายสำหรับชาวราศีเมถุนไม่คิดมาก
อืม ครับอืม
เนาะถ้าเป็นเรื่องของความรักก็เหมือนกันค่ะเน้นการปฏิบัติธรรม
ต้องไปทำบุญด้วยกัน
ใช่เน้นการทำบุญ
รดน้ำดำหัวสรงน้ำพระด้ว่ยกัน
ใช ถูกต้องนะพาพากันไปเที่ยววัด
โอ้
นะแต่ถ้าคนที่โสดก็อาจจะต้องโสดต่อไปนะเพราะว่าราศีเมถุนเดือนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะรักความสันโดษ
อืม อ๋อ
ไม่ชอบสุงสิงกับใครถ้าใครที่โสดเดือนนี้อาจจะโสดโสดยังยังโสดอยู่แต่ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็เน้นพากันทำบุญ
ครับ อืม บางทีก็มีโลกส่วนตัวเนาะอืม
ถูกต้อง นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็อยู่กันแบบเรียบง่ายสำหรับชาวราศีเมถุน